เด็ดมากเธอต้องชอบมาก กลางเวทีเลย
อ่าคนมุงเต็มนะคะ บรรยากาศพี่น้องครับแฟนคลับกับมารอติดตามนะครับ เยอะมาก
พ่อถ่ายทั้งเวทีแล้วจ้า พ่อรอหนูบนเวทีแล้วนะจ๊ะ
อ่าถึงแล้วนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับคนแรกก่อน
ไม่เป็นมิตรกันไหนนี่เนาะ
คนลุงคนมุงเยอะมากพี่น้อง ยูทูบเบอร์ของช่องข้างนอกก็มาเต็มเลยนะคะ น้องเพิ่งมาถึง
เดี๋ยวโน้นหิวข่าวบ่ โอ้ถ้าบ่ถ้าบ่ถ้าบ่กินไอเลี้ยนหาไปก่อน
รถจอดไหนนะ รถจอดไหนนะ
แฟนคลับ เอฟ ซี ก็กำลังมาขอถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปกับน้อง
อันผู้อ่านอยู่ในห้องน้ำข้าวมาเด้อ อยู่ในห้องน้ำข้าวมาเด้อ
ๆบรรยากาศนะครับพี่น้อง พี่น้องพ่อแม่แฟนคลับกับมา รอรับนะคะพ่อลงรถมากับ คนมามุ่งเต็มเลย ตอนนี้
ยายถ่ายหรือยังคุณยายถ่ายหรือยัง ถ่ายหรือยัง
ถ่ายก่อนก็ได้จ้ะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูถ่ายกับน้อง
แอดมินขึ้นกล้องไปพ่อตอนนี้แอดมินแอดมิน แอดมิน แอดมินแอดมิน
เอากล้องไป
แอดมิน แอดมินคนนี้กำลังตื่น
เอาพี่อีก
แอด
อ่าถึงแล้วนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับไปแลกความกันนะพี่น้อง
ไม่เป็นมิแกนไหนได้นี่เนาะ
คนมุงคนมุงเยอะมากพี่น้อง ยูทูบเบอร์ของช่องข้างนอกก็มาเต็มเลยนะคะ น้องเพิ่งมาถึง
เดี๋ยวโน้นหิวข่าวบ่ กินแล้วครับกินแล้วโอ้ถ้าบ่ถ้าบ่ถ้าบ่กินที่ไอเลี้ยนหาไปก่อน
รถจอดไซน่ะ ไปพบกันรถจอดไหนอ่ะ
ข้างหลังนี่เดินไปหน่อยเดียว
แฟนคลับ เอฟ ซี ก็กำลังมาขอถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปกับน้องๆ
อันผู้อ่านอยู่ในห้องน้ำข้าวมาเด้อ
เอาห้องน้ำด้วยมันเขาเตา
อยู่ในห้องน้ำข้าวมาเด้อ
บรรยากาศนะครับพี่น้อง พี่น้องพ่อแม่แฟนคลับกับมา รอรับนะคะพ่อลงรถมากับ คนมามุ่งเต็มเลย บรรยากาศตอนนี้
ยายถ่ายหรือยังคุณยายถ่ายหรือยัง ถ่ายหรือยัง
ถ่ายก่อนก็ได้จ้ะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูถือให้แป๊บนึง
แอดมินถือกล้องไว้พ่อตอนนี้แอดมินแอดมิน แอดมิน แอดมินแอดมิน
เอากล้องไว้
แอดมิน แอดมินคนนี้กำลังตื่น
เอาพี่อีก
แอด อีก อีก ไปดูบนเวที เด็ดมากเธอต้องชอบมาก กลางเวทีเลย
อ่าคนมุงเต็มนะคะ บรรยากาศพี่น้องครับ แฟนคลับกับมารอติดตามนะครับ เยอะมาก
พ่อถ่ายทั้งเวทีแล้วจ้า พ่อรอดูบนเวทีแล้วนะจ๊ะ สิบเจ็ดล้านวิวในสี่เดือนครับกับผลงานเพลงนี้หอบฝันมาทำงานครับ
ร้องได้นะคะ หอบเอาภาษา ตาอยู่หลัง เมื่อฟ้าบันดาลฝากมันเอาน้องมา ลง ใจของพ่อ กับพ่อหัวดาว ใจ ของ ของหัวดาว รักเขา หัวดาว หัวดาว อีหลาพอลำพอน้องได้บ่ พอได้อยู่บ่แต่ว่าบ่มี บ่มี พอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนมอนหมอลำเพิ่นกำลังเรื่องนี้ เอฟ ซี นำเอา ลง